สวัสดีค่ะยายแมวเด้อจ้าเด้อ ยายแมวเด้อจ้า มาเอาน้องวัวเขาคอกค่ะค่ำแล้วพี่น้องคะเอาน้องวัวเขาคอกเสร็จ อ่าเอาฟางลงให้น้องเขากินค่ะ เอาฟางลงให้น้องเขากินงุงอยู่ในคอกเลยเนาะค่ะเนาะ อ่าฟางลงให้น้องกินอยู่ในคอกเลยเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องข้างคอกงัวก็หกคัก จ้า อันนี้ก็เขาได้พี่น้องนี่เขาเขา ไป ว่ามีน้ำแช่จ้ะ ข้าวไม่มีน้ำแช่อ่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแต่บ่ตกอยู่ทงนี่ค่ะไปตกอยู่ทงอื่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าฟังตั้งนอกกะตะวันกำลังจะรับฟ้าค่ะ ตะวันกำลังสิตกดินพี่น้องจ๋าเอาเก็บคลิปให้เพื่อนเพื่อนเบิ้งมาตะวันกำลังจะตกดินแล้วค่ำแล้วพี่น้องอ่าค่ำแล้วจ้าอ่าตรงนี้ก็เป็นคอกฟาง คอกฟางเก็บฟางไว้ให้น้องวัว อ่าแล้วยายแมวก็จะมาเก็บผักอ่า เก็บผักมีบ่เนาะผักนี่เนาะอ่าเก็บผัก เก็บผักนะนี่เขาเอิ้นผัก เขาเรียกผักอีหยังพี่น้องคะเนี่ยโอ้เดี๋ยวกันเด้อค่ะเด้อ อ่าผักปนหญ้าอยู่นี่เนาะค่ะเนาะผักปนหญ้าเขาเอิ้นผักไอ ใบบัวบกเขาก็เอิ้นใบอันผักอันอหย่างเนาะเดี๋ยวเอิ้นกันเด้อคิดกันเด้อ <laughs> คิดก่อนแป๊บหนึ่งอันผักอันอหย่างเนาะผักผักนอกโอ้ผักนอกผักนอกไปเก็บจิ้มกับป่นเนาะค่ะเนาะอ่าจิ้มกับป่นผักนอกเกิดดีครับ แต่ว่าหังเฮาบ่ค่อยได้ออกมาเนาะค่ะเนาะออกมาเฮาก็ฟ้าวไปธุระทางอื่นเนาะค่ะเนาะ ฟ้าวไปทำภารกิจอย่างอื่นก็เลยบ่ได้เก็บผักนอกนี่ค่ะเก็บผักนอกได้แล้วค่ะยายแมวเก็บผักนอกไปแก้วไปแก้วเนาะค่ะเนาะแก้วปุน้ำพริก จิ้มน้ำพริกจังซี่นะพี่น้องจ๋า อ่ามื้อนี้ก็ ยายแมวก็ออกมาทุ่งนาตอนค่ำเอาข้าวมาให้น้องหมา อ่าข้าวมาให้น้องน้องอันหมี น้องหมีเพิ่นเฝ้าอันนั่นนั่นนะค่ะเพิ่นเฝ้าเพิ่นเฝ้าของอยู่นะเนาะค่ะเนาะบัดนี้เอามาให้เขาก่อนดึกๆจังน้อยพ่อก็ออกมาหาเนาะค่ะเนาะ อ่าเพราะว่ามันเป็นดึกดอกกินข้าวแลงแล้วล่ะพ่อออกมา จ้ากินข้าวแลงเสร็จพ่อก็จะออกมาหามาเป็นเพื่อนกันเฝ้าของนำกันนั่นตัว อ่าเฝ้าของนำกันตัวกับอันแพนด้านะแพนด้าเฝ้ารอพ่ออ่าเฮาก็เลยเอาเขามาส่งแพนด้าเนาะค่ะเนาะ อืม นี่เฮาก็เก็บผักได้ ซ้ำนี่เฮาก็พอแล้ว ทีนี้เฮาก็จะออกไป ออกไปเฮาก็จะบ่ เขาก็จะบ่เดินเข้าไปทางในคอกดอกค่ะ เพราะว่ายาย ขี้เกียจเดินเข้าไปข้างในคอก <laughs> หญ้าหลายคักเนาะพี่น้องเนาะ หญ้ารกมากเลยพ่อเชิดทำไมไม่ตัดตรงนี้ก่อนเนาะนี่เนาะ อ่าข้างข้างคอกวัวเนี่ย อ่าข้างข้างคอกวัวเนี่ยพ่อเชิดทำไมไม่ตัดตรงนี้ก่อนทำไมไปตัดที่อื่นแล้ว เนาะพี่น้องเนาะ อ่า นี่แหละนี่แหละอ่าเรามาแต่ไม่ได้ไปเก็บมะม่วงเอออืมหลอดพาหลอดเด้อค่ะเด้อพาหลอดพาหลอดหัวหลอดเท้า หลอดหัว คอกวัว ไหน กุหลาบแดงกำลังอากำลังบานเตี้ยจองติเบิ่งเบิ่งแม่เพิ่นห่วงลูกเพิ่น สาวกุหลาบเด้อนี่ค่ะ สาวกุหลาบแดง <laughs> กินหญ้ากินฟางน้ำหมูตัวพี่น้องค่ะ กินฟางน้ำหมู เบิ่งเบิ่งถอยถอยคอนเทนต์ถอยถอยเบิ่งแม่ติเอาให้เบิ่งเบิ่งเพื่อนเพื่อนจ๋า เบิ่งเพื่อนเพื่อนจ๋า น้องว่า กินฟาง กินฟางด้วยกันแซวแซวอยู่ค่ะพูน เพิ่นก็หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็หลายตัวอย่ากวนแม่นะ เพิ่นก็หลายตัวโอ้ยมันก็กินแซวสะอยู่น้ำกัน อ่ากินแซวสะผุนอยู่ข้างนอกพุ่นก็มีเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะค่ะนิถีชีวิตของคนอีสาน บ้านนาไม่มีอะไร บ่มีความหวังอีหยังนอกจากทำนาถ้าทำนามือใดน้ำท่วมหรือแล้งอ่าประสบภัยแล้งก็บ่มีหวังอ่าถ้าน้ำท่วม ก็บ่มีหวังคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ความหวังก็อยู่กับอ่า เลี้ยง หมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สินะคะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายประมาณนี้นะคะอันนี้เขาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไว้เนาะค่ะเนาะแต่ราคาควายราคางัวพี่น้องจ๋า ตกต่ำเหลือเกินค่ะตกต่ำเหลือเกินตัวหนึ่งกะ ซื้อไก่ย่างได้บ่กี่ไม้เนาะ ซ้ำซื้อไก่แต่ก่อนเนาะโลด พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได จังมาฝากฝากพี่ฝากน้องฝากผู้ฝากคนที่ฮู้รับรู้นี่เด้อค่ะเด้ออ่าซอยเบิงซอยแงงนิถีชีวิตของคนชาวนาบ้านนอกคอกนาบ้านนาเรา <laughs> ยังก่อนเด่น ไอ้ยังกุหลาบกุหลาบจะจุ๊บแม่เหรอเอาจุ๊บกันเด้อจุ๊บกันมาจุ๊บกันก่อนจุ๊บกันก่อนไหมจะจุ๊บกันก่อนเหรอ จุ๊บจุ๊บมาจุ๊บกันก่อนเอ้ยคักอีหลีเด้อพี่น้องเห็นเฮามานี่เด้หนาใส่จะจอจะดอจะดอจะจุ๊บเฮาน่ะนะ อ่าเอาซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องหนีจากคอกเพิ่นกัน หนีจากเพิ่นก่อนเพิ่นเห็นเฮาแล้วเพิ่นนำเฮานะ จ้ะ เอ่อ เขาก็งามอยู่แต่ว่าบ่มีน้ำรอแต่น้ำฝนสิมาใส่ จ้ะถ้ามีน้ำฝนมาใส่มื้อใดก็ มื้อนั้นคงจะพอดีจังซี่นะคือจะพอดีคือสิคือสิดีอยู่คือจะดีอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อ่ายายแมวก็เก็บภาพเก็บคลิปฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ อ่าฝากเพื่อนๆ อ่าป้าหญ้านี่ค่ะป้าหญ้า ป่าหญ้า อันนี้คือต้นยาง ต้นยางยังบ่ทันกรีดเลยค่ะบ่ทันเปิดหน้ายางอีกเลย ห้อยเพิ่นเปิดหน้ายาง ตั้งแต่ หลังจากปีใหม่แล้วน้อยเดียว เปิดหน้ายาง อ่าแล้วยาก ยากเอาหญ้าให้งัว อ่ายากก็หาหญ้าให้น้องงัวเนาะค่ะเนาะหน้านี่เพราะว่าน้องงัวเขาจะอดหญ้าหาหญ้าให้บ่แม่นอดดอกแบบว่าเพิ่นทำนาหมดนะแล้วที่นี่แปลงนาเขาก็ ในทุ่งนาแล้วก็ติด ติดต้นเขาเนาะ ค้าเขาค้าหยังนะ ก็เลยต้อง อ่าก็เลยต้องปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน อ่าปล่อยต้นยาง ต้นยางพาราไว้ก่อนยังบ่ทันกรีดยังบ่ทันเฮ็ดหยังเขาต้องรอไปสักวางสักพัก เนาะค่ะเนาะอ่าข้าวงามๆสวยๆเด้อค่ะเด้อข้าวงามๆสวยๆแต่รอแต่น้ำฝนมากักเนาะค่ะเนาะอ่า ยายแมวก็ขอเก็บคลิปไว้แค่นี้ค่ำแล้วยายแมวก็จะไปเก็บมะม่วงก่อนจะเขาเก็บมะม่วงยุงหลายเก็บมะม่วงไปฝากลูกก่อนค่ะ มะม่วงยังบ่ทันหมดลูกเด้อค่ะ มะม่วงยังมีอยู่นะคะวันนี้วันที่ห้า แม่นบ่จ๊ะวันที่ห้าหรือวันที่เท่าไหร่เนี่ยมื้อนี้ อ่า มะม่วงยังเหลืออยู่นี่ลูกใหญ่ๆตกต้นเต็กเต้นอยู่นี่อ่าจ้าแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนอ่ากรกฎา นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ ซัมนี่เด้อจ้า